สวัสดีครับวันนี้นะครับจัดเมนูตามคำขอพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะเป็นเมนูซอยจุนะครับว่าที่เป็นมีตับมีเนื้อสันนะครับเนื้อขานะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นตับนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสามสิบกีบนะครับเนาะเอาสีซอยเนื้อแล้วพี่น้องมาเนี่ย ตัวนี้เป็นซอยเป็น ตัวนี้เป็นเนื้อขานะพี่น้องเนาะ ซอยจุงามๆจังหวะกันนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับเอาเมนู ยอดฮิตนะครับมาฝากพี่ตอนน้องครับเป็นเมนูซอยจุพี่น้อง เอฟ ซี ขอมากก็มีมีตับเนาะพี่น้องเนาะ มีตับแล้วก็มีเนื้อสันแล้วก็มีเนื้อเนื้อขาเนาะพี่น้องเนาะ ผักแก้มเขาพี่น้องมื้อนี้มีบักแตง มี ผักหยังก่อนพี่น้อง ผักกาดหินเนาะพี่น้องเนาะเรามี ผักข้าวตองแล้วก็มีมะระขี้นกนะครับมีบัก หัวหอมแล้วก็มีผักบัวนะพี่น้องเนาะผักซี่ มาแซ่บๆกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้นี่ข้าวเหนียวใหม่ๆฮ้อนๆเนาะพี่น้องเอาขออนุญาตเอาไว้นี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็คือเก่าแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับ จ่าชาติเนาะ มันต้อง เป็นตัวของตัวเองนะพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลายนะพี่น้องเด้อ จวดๆได้บ่าพี่น้องแก่ข้าวด้วยขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสียพอนะ มาครับกับมื้อนี้ ตัวนี้เป็นดีเนาะคุณแม่เพิ่นให้มานะครับเขียงเนื้อบ้านขอนแก่นเขาได้พี่น้องเนาะเขียงเนื้อคุณแม่กองนะครับคุณพ่อกำนันปากทางเข้าบ้านขอนแก่นนะครับ เลียนเส้น บายพาส ร้อยเอ็ดว่าปีแล้วพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งขวามือนะครับประมาณสี่กิโลเลยพี่น้อง อ๋อ ผมว่าท่านใส่ขมเลยพี่น้องเนาะ อืมตัวนี้เป็นดีพกเนาะครับแต่เพิ่น เอ่อเพิ่นแบ่งใส่ถุงให้ กับผสมน้ำปลาเรียบร้อยนี่ มื้อนี้นะครับ นี่พี่น้อง ที่เด็ด ที่เด็ดเลยครับที่เด็ด พี่น้องเพิ่นเห็นว่าเป็นการเปิดต่อมรับรสเนาะครับพี่น้องเนาะมันอาจสิขมแต่มันขมหวานพี่น้อง มาบ่ต้องเอาหลาย อ่า โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย กินยังไงก็แซ่บป่ะเนี่ยครับ มาแซ่บๆกันนะพี่น้องเนาะ เอาคำเรียกแหกหมานเฮา ใส่กระเทียมเข้าไปน้ำหน่วยหนึ่ง กับหมักพริกหมักพริกกัดเอากันนะเพื่อนเนาะ โอ้มีแห้งคอพี่น้องเลย อืม นี่พี่น้องเนาะแซ่บๆกันนะครับเด้อ อืม มะระเขาพี่น้องเลย อืม โอ้ หมักพริกกับเผ็ด ไม่ได้กินโดนแล้วครับเนี่ยเมนูเนี่ย โดนเติบเลยพี่น้อง ผักข้าวตอง อืม มะละกำลังมาพี่น้องเอ้ย ไม่ได้อยู่ตลาดนะครับเสือของปลูกเพราะท่านยังไงพี่น้อง อืม เนื้อสดแห้งพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้ มือใหม่เอกวันพี่น้อง ก็เห็น จังนั้นก็เทศกาลปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นพี่น้อง ที่บ้านเฮานะครับที่เพิ่นไปต่อสู้ชีวิตอยู่โรงงานเนาะ เห็นโบนัสเพิ่นว่าเพิ่นพากันดีใจเพิ่นโอ้ผมผมดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แถว ชลบุรีแถวระยองนะครับ เอฟ ซี เพิ่นได้โบนัสหลายด้วยพี่น้อง ก็ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ ปีใหม่ก็เดินทางปลอดภัยด้วยพี่น้อง ส่วน ทีมงานของจ่าชาติทุ่งกุลาก็ ก็จะมีโปรโมเตอร์ไงนะครับมาจากระยองนะพี่น้อง ผมจะมาฉลอง สองหมื่นซับให้พี่น้องเอ้ย อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม อันนี้ผมพันไว้แล้วนะ เป็นสามสิบกี่พันตับ เจียวสดๆพี่น้องมา อืม ทำเลยมาละ อืมตับหวานพี่น้องเอ้ย ตับหวาน มาเกียร์โอ้ มาอยู่ เกียร์มันยำถึงในพี่น้อง ต้องเอาในออก กินย่ำในกระเสียเพื่อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านะครับหมอก ก็เริ่มลงแล้วพี่น้อง มื้อเช้าพอดีไปเอาเนื้ออยู่บ้านขอนแก่นเพิ่นเนาะ หมอกก็เริ่มลงแล้วครับ หมอกหนาแล้วพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพด้วยครับอากาศอาจสิเปลี่ยนเนาะช่วงนี้เนาะ อืม สูตรเจียวบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องมึงเลยพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ อืม มะระเนี่ยผมจะได้ปลูกเองเลยพี่น้อง บางทีไปหาตลาดเพิ่นบ่มีคือเอานะครับเนาะ อืม อืม ลูกน้อง ว่า โอ้ บ่ได้พอด้วยตับหวานกันเลย อืม หัวหอมก็ไม่ต้องปอกหรอก พอดีทำเมียเรามาจากซีเกียร ต้องเสียงไก่ขันมันพี่น้อง มาละกำลังพอกิน ดีนี่นะครับ สมซื่อดี กินเข้าไปแล้วมันมันขมแต่ที่แรกเลยพี่น้องต่อไปก็สิหวานไปหมดเลยหวานไปซื้อแนวเลยพี่น้องเลย คันเปิดต้มรับรส <laughs> ตับก็ว่า บ่ผิดหวังจักเถื่อ <laughs> เคียงเนื้อ บ้านขอนแก่นเฮาเนี่ยครับ อืมซาซิมิมา ใช่ก็ มีพี่น้อง บางคนนะครับเพิ่นว่า เพิ่นบ่กินได้พี่น้องแต่แต่เพิ่นมักเบิ่งแหม เพิ่นมาให้กำลังใจเรื่อยอยู่ ไม่ผิดหวังดีพี่น้องเอ้ย สามสิบกี่พันตับ ที่เด็ดนะครับเนาะ อืม อืม <laughs> ลูกน้องเลย เรียนไปบ้างเอ้ย จะบิ๊ก อือ มาละ อืมโอ้ยเอาพ่อมา อย่ามาเตะ อย่ามาเตะขากล้องเขาเด้อ อืมโอ้ย มือใหม่วันพี่น้อง ถึกไปสามดีกาแล้ว ของเสียบกันอยู่ผู้มากนะพี่น้องเนาะ อย่าไปยัง หลายพี่น้อง เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อ อืม ฮะ อืมแก่แล้ว เอาหัวความกันแล้ว โอ้ คำสองเลยพี่น้องละ เสียบ หวาน อืม เกี่ยวกับขมลำพี่น้องเลย อืม กัดผักน้ำลายแตกพักๆเลย อืมอืม อืม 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 เรียบร้อยครับพี่น้อง ถือว่าสาใจผมเลยมื้อนี้เมนูนี่ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปนะครับพี่น้องขอขอบคุณเชียงเหนือนะครับบ้านขอนแก่นนะครับ เชียงเหนือคุณแม่กองนะครับคุณพ่อกำนันนะครับ ปากทางขบันขอนแก่นนะครับ สนใจเดี๋ยวผมจะถิ่มเบอร์โทรไปทางล่างนะครับเนาะให้พี่น้องโทรเข้าไปสั่งเนื้อเพิ่น มากินแซ่บๆนะครับช่วงผมนี้นั้นนะครับเป็นช่วงเช้าเด้อพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นช่วงบ่ายสามเป็นบางมื้อเพิ่นสิขาสองตัวนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การกระทำใดว่าจะได้ที่บ่สุภาพจ่าชาติทุ่งลาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู้ขู่สู้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาพอกันในคลิปหน้านะครับก็ว่าที่เป็นเมนูหยังก็สำหรับมื้อนี้มักกะไลถือใจก็แชร์พี่น้องเด้อ จ่าชาติทุ่งลาสิขอจากลาพี่น้องไปสำเร็จนะครับสวัสดีครับ